ใส่วิทยาศาสตร์
อ่ะเปิดเทใส่ ได้ได้
มันยืดมันมีความยืดเหรอ
แทนแทนแทน ทุกคนอันเนี้ยก็คือ ปูนปลาสเตอร์ที่เราอะหล่อเท้าของน้องเพิร์ธไว้ตั้งแต่น้องเพิร์ธอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนตอนแรกเกิดเลย ตอนนั้นนะคือเราอะก็คือแบบทำไว้เฉยๆ เพราะว่าเราไม่ได้ขอกรอบรูปที่เป็นแบบรอยรอยเท้าของทารกแรกเกิดไว้อะค่ะ เราก็เลยเอ้ยงั้นเราอยากทำเองก็เลยคุยกับแฟนว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราลอง ปั๊มรอยเท้าลูกไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรเราค่อยว่ากันอีกที ซึ่งอันเนี้ยก็คือไม่ใช่อันที่สวยที่สุดนะ มันจะมีอีกอันนึงแหละ อันเนี้ยเราจะเอาไปทำใส่แบบใส่ตลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตกแต่งแล้วก็เอาเก็บไว้ให้ลูกดู ทีเนี้ยน้องเพิร์ธก็โตละ พอที่จะช่วยได้แล้วเรื่องงานศิลปะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะให้น้องเพิร์ธช่วยทำ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าน้องเพิร์ธจะช่วยทำหรือจะช่วยทำให้เละ สีที่เราเลือกใช้วันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีทองที่จะเอามาทาปูนปลาสเตอร์ที่หล่อเท้าน้องเพิร์ธไว้นะคะ ซึ่งนี่ก็คือวิธีวิธีทำเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาด พื้นผิวเสร็จแล้วก็ต้องรองพื้นด้วยสีเหลืองนะ นะคะ ก็จะทำให้สีเนี้ยมันทำให้แบบ สีนี้โดดเด่นขึ้นมานะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทาสีเหลืองกันก่อนเลยนะ สีนี้ก็คือสีเหลืองที่เราเลือกใช้ก็คือจะเป็นสีแบบว่าสีน้ำอะคริลิกนะคะ
อาคิ
อ่ะเดี๋ยวแม่จับให้น้องเพิร์ธทาเลย
ลี
ทาให้ทั่วเลยนะ
จิกจิก
ทาให้ทั่วเลยนะ
อะไรใช่เหรอ
ทาหมดเลย เดี๋ยวทาข้างหลังมันด้วยอ่ะจุ่ม โอเค ตอนนี้นะคะ สีเหลืองที่เราทาบนลงไปบนพื้น เท้าของน้องเพิร์ธเพื่อเป็นสีรองพื้นก็คือแห้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปทาสีทองกันนะ น้องเพิร์ธพร้อมช่วยแม่ยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
ไป อุ้ยมันดูเหมือนจะไม่ติดเลยอะ
ปีด
โอเค สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะทำรอยเท้าน้องเพิร์ธเก็บไว้นะคะในวันนี้ก็คือหนึ่ง รอยเท้าที่เราได้ปั๊มไว้ สองก็คือตัวกระบอกใสๆกระป๋องใสๆประมาณนี้ โอเค มีฝาปิดด้วย แล้วก็อะไรครับ
ใช้วิทยาศาสตร์
อ่าทรายวิทยาศาสตร์ ปกติแล้วคนอื่นเขาก็อาจจะมีแบบว่าใช้เอ่อเป็นปูนหรือว่าเป็นวัสดุอื่นๆที่สามารถทำได้นะคะ แต่อันนี้เราจะ เอ่อจำลองก็คือเป็นแบบว่าไดโนเสาร์ใช่ไหมจำลองก็คือเป็นไดโนเสาร์ก็คือมีพื้นดินพื้นทรายแล้วก็เป็นไดโนเสาร์แล้วก็มีชื่อ ซึ่งไดโน ไดโนเสาร์ของเราก็คือ เราอ่ะจะทำการอ่านี่ไดโนเสาร์ของเราคือเราได้ไปซื้อมันเป็นยางลบ เป็นยางลบรูปไดโนเสาร์ ที่ร้าน ดี ไอ วาย ใช่ อันนี้ก็คือราคาไม่แพงประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท
ไม่ใช่จะ
ซึ่งทรายวิทยาศาสตร์อะมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เราอยากให้มันแน่นขึ้น เราก็เลยจะใส่กาว กาวน้ำใสๆ กาวน้ำใสๆเข้าไปอีกนิดนึง มันจะได้ แน่นกว่าเดิม นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ทรายแล้วก็ให้น้องเพิร์ธคนนะคะ อ่ะ
ไม่ติด
เดี๋ยวเราจะมาเลือกทรายกัน อันนี้ที่เราซื้อมามันก็จะต่างกัน สีต่างกัน เห็นไหมมีหลายแบบ
ที่สีด้วย
มันจะเป็นสีแบบ อันนี้สีคล้ายๆกับของแม่ อันนี้ก็คือมันจะเนี่ย มันจะหลายๆสีผสมกัน ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะผสมกันไปเลยเนาะ มันจะได้ให้น้องเพิร์ธเททรายใส่เข้าไปในนี้นะ โอเคเปล่า
สายวิทยาศาสตร์
อ่ะเพิร์ธเทใส่ ชอบอ่ะสิ อ่ะดิ อ่ะขยำรวมกันให้สีมันผสมกันเลยครับ
volcano เลยไหม
ดูดิมันไหลเองนะ เดี๋ยวค่อยแม่เขี่ยเบาๆ ดูดิ
เป็น volcano เลยไหม
อ่ะครับ เดี๋ยวต่อไปนะน้องเพิร์ธแม่จะให้น้องเพิร์ธตักทรายใส่ในนี้
ใส่เลยเนาะ
อืม จับไว้แล้วก็ตักใส่เลย อ่ะ ค่อยๆตักใส่นะ เขี่ยเอามือเขี่ยให้มันเรียบๆ อืม ทำเลย อย่างนั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ ให้เท่าๆกัน
เรียบแล้ว
ให้มันเท่าๆกัน ทั้งหมดเลยมันยังเป็นภูเขาอยู่เลย ให้มันทำเป็นให้มันเป็นแบนๆ อ่า แล้วก็ทำเพิร์ธใส่ลงไป เราจะให้มันเอียงๆหน่อย เพื่อที่ว่าให้มันแบบตรงดูตรงๆ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
มันตรงเหรอ
ใช่ ให้มันดูตรงขึ้น แล้วเราก็จะเอาทรายอัดเข้าไปข้าง
ทรายเหรอ
ๆ อืม อันนี้แม่ช่วยแม่ขอทำก่อนนะ โอเค เดี๋ยวแม่ให้น้องเพิร์ธตกแต่งละกัน
เดี๋ยวเพื่อนให้กบเหรอ
อืม ให้น้องเพิร์ธใส่เข้ามา
เดี๋ยวเพื่อน
เลย ไปเลย ชึบ
ชึบชึบชึบ
โอเค
ชึบชึบชึบ
หายไปแล้วครับเท้า
เนี่ย
โอเค
เฮีย
เนี่ย
โอเค
อ่ะ ระหว่างที่รอนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือน้องเพิร์ธแบบอยากเล่นมาก อ่ะ ไปถ่ายที่น้องเพิร์ธได้เลย อันเนี้ยเหนียวแบบมันปั้นได้เนี่ย มันแบบมันเหนียวอ่ะเออใช่มันไม่มันไม่ร่วนเหมือนอันแรกเท่าไหร่
มัน แบบมันปั้นได้เลยเหรอ แม่มันปั้นได้ด้วยดู
ถ้าจะให้เด็กๆเล่นก็คือ อันเนี้ยโอเคนะ Cotton Sand ซื้อจากร้านสิบบาท
ได้สิบบาทเหรอ
ใช่ ร้านขายของสิบบาท
มันขยำแล้วก็ปั้นเหรอ
ฟังได้ปะ
ได้ได้
มันยืดมันมีความยืดเหรอ
ไหนเพิร์ดยืดให้ดูหน่อย
โอ้ย สุดยอดไปเลยอ่ะ
มันปั้นได้ด้วยเหรอ
ดีไหม
มันปั้นได้ด้วยเหรอ
ดีไหมครับ
กลมกรุ๊บเลยไหม แม่เดี๋ยวพ่อจะหั่นแล้วนะ
ตั้งใจให้เห็นมือตัวเองแล้วทางนี้ด้วยได้
ให้ดู
นิ่มมาก อ่ะ รวบๆให้มันติดติดกันสิ เนี่ยตรงนี้ด้วยก้อนๆนี่เอามาแปะๆกันครับ อืม ทั้งหมดเลย โอเค เอ้ย หล่นข้างล่างแล้วหนุ่ม <laughs> อ่ะ อันนี้นะคะใช่
แม่อย่างนี้เหมือนของไดโนเสาร์ไหม
อ่ะ เหมือนครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ แม่ก็ทำ ตอนแรกเราก็อัดอัดอัดให้มันแน่นๆเนาะ
อัดอัดอัดเหรอ
ใช่ เสร็จแล้วแม่ก็เอาผู้เอเนี่ยพู่กันมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันดูเป็นแบบ
และเพิร์ดก็
พื้นที่ที่มันเป็นทรายจริงๆ อ่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมสิ่งนี้กัน
รอยเท้าเด็กเด็กเด็กดุกดัก
แล้วก็เอาตัวหนังสือนะคะ มาเรียงให้เป็นชื่อของลูกเราหรือว่าคำที่เราต้องการใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นชื่อจริงกับชื่อเล่นน้องเพิร์ลแล้วกันเนาะที่เราจะเตรียม แล้วก็อันนี้เขาเป็นเหมือนแบบว่าเอาไว้ให้ร้อย เป็นสร้อยข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเอามาประยุกต์อีกทีก็เราจะตัดตรงหัวมันออกด้วยที่เป็นตัวที่ร้อย อืม เราวางไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ขยับได้ เดี๋ยวแม่ปักต้นไม้ให้ก่อนละกันเนาะ
ลืมกดนะครับเทราโนดอนนะครับเทราโนดอนตัวเล็กไหมครับ
โอเค ต้นไม้อยู่สองข้างหรืออยู่ข้างเดียวกันดี
สอง
สองข้างหรือข้างเดียวกัน สองข้างเหรอ
ข้างเดียวกัน
ข้างไหนดี
ข้างเดียวกัน
ข้างนี้นะ ตรงนี้เลยนะ เอาแล้วนะ ปักแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค อ่ะ น้องเพิร์ธต่อเลย น้องเพิร์ธจะเอาตัวไหนใส่วางตรงไหนครับ
ตัวนี้วางไว้ตรงโอ้ย
อุ้ย หัวหลุดอีกแล้ว
วาง
ให้มันหันหน้ามาทางนี้แล้วกันเนาะ
อืมแว่น ดี ทูไฟ
โอเค อ่ะ เอาตรงไหน ไม่ยอมให้วาง ขโมยไปเล่นแล้วทุกคน <laughs> เอามาใส่ก่อน วางตรงไหน อ่ะ วาง
แค่นี้เหรอ
หน้าอยู่ไหนเนี่ย อันไหนหน้ามันนะเอาถูกแล้วนี่ ใช่ไหม
ตุ้งตังตี
แล้วไทรเซราทอปส์ล่ะครับ
ลงไฟหายไปแล้ว
ชื่อน้องเพิร์ธก็คือยาวมาก
ลงไฟหายไปแล้ว
เอา เดี๋ยวนะ ตัวสุดท้าย ไทรเซราทอปส์ อ๋อ
ปัก
ตรงนี้เลย
อืม
เสร็จแล้วทุกคน เอาด้วย